สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮาสิพา เด็กๆมาหลิ้นน้ำนี่
โดด
ห่าวก้อนหมู่เลยสบายดีไว้
สบายดี
เออ <laughs> อันนี้คือซื้อ
สบายดีป่าลุง
สาวแจ่มจันทร์นะคะเหมือนบอกอีดอยซื้อของเฮียนจังไดแล้วก็น้องทัมมี่
น้ำฝน
ซื้อน้ำฝนอ๋อคิดว่าซื้อแจ่มจันทร์
น้ำฝนอ๋อ
อยากมาลิ้นน้ำเขียวแต่เว้นมื้อวานนี้พาลิ้นคำโพดมื้อนี้ก็อยากลิ้นอีกแต่ว่ามื้อนี้ลิ้นสามสี่ตะเปียก
เอาไปโดด
สองสามโดดก้อน
พาลงโดดก่อนนะโดดลงก่อน
เพิ่นน่ะอยากโดดอยู่แต่คันบ่มีหมู่น่ะบ่กล้าโดด
แล้วบอกกล้าโดดบ่มีหมู่ลงก่อน
เฮ้ยแล้วสิโดดบ้าง
นี่ขึ้นนี่แหละโดดเร็วๆ
เอาโดดไหมลูก ทำโซลีลาสเต็ปเซล
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> อีลอย ไปไหมลูก <laughs> มันเป็นแบบไหนความรู้สึก
ลงลงลงมาทันที
สอง
แพ้แพ้
<laughs> เอ้ามิสซิลี
แพ้ เฮ้ยแพ้
<laughs>
พูดพาละร้อยไปพูดทำไปเอ้ยมายัง
เย็นจ้วย
ร้อยพูด
เย็นยุถ้ามื้อนี้น้ำเย็นยุ
น้ำใสครับ
ปอ
เฮ้ยน้ำเขาดัง
นั่น
พูดร้อยพูด
เวลาโดดตรงปิดดังไว้ลูก
ฮัดลอย
ซิมอนพรไซน่ะลอยได้แล้วโดยที่บ่ต้องใส่ชูชีพเขาเจ้าลอยเป็นแล้ว
ฮัดว่ายน้ำพุ่น
บ่นะข้อยอยากโดดอีก
ว่ายไป
เอาโดดลอยๆไปดู <laughs> ขี้ลอย
ปุ๊บมันหนักกันเนี่ยมันจมลงไปกลัวสิพู
<laughs> บักจ่อยแล้วมันตัวเบาๆดูเด้อ นั่นแหละ
ถามแล้วว่างูเห่าเผือกเด้อ
เห็นเธอหนึ่งก็บ่เห็นเลยเนาะ ข้างก็มาสามเอ้ยน้องเนาะแต่ว่าเสมยบ่ฮู้ว่าสิมานำหลังบ่ ซิมอนพรไซน่ะลอยเป็นแล้วโดยที่บ่ต้องใส่ชูชีพเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยฝึกกับเบาหมีได้ฝึกลอยน้ำเนาะ สวรรค์น่ะยังลอยบ่เป็นอยู่ คันใส่ชูชีพแล้วไปได้อยู่เนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้ก็ร้อนอบอ้าวเนาะเบิดมื้อก็เลยชวนกันมาหลิ้นน้ำแต่ว่าคันเข้ามาอยู่บ่อนอันบ่อนน้ำมันขึ้นมาบ่อนน้ำมันติ่งนะบ่อนน้ำพุน่ะเย็นๆได้ บ่อนอื่นน่ะน้ำมันสิขุ่นอุ่นๆแหละแบบว่า อันนี้นะน้ำทางลุ่มมันสิขึ้นมาเด้ เนาะ มันเลยเย็นทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะเว้นกำลังสิตกดินจ้ะลิ้นซ้ำนี่พอดีม่วนอีร้อยเจ้าบ่อยากปั่นเป็ดบ่ลูก
เบิร์ดเบิร์ดเพลงเลยนะ
เบิดแฮงค่อยๆลอยมา
บอยอะ
บ่ไหวแล้วบ่ต้องลอยปั่นบ่เป็ด
มันมาซีเล่นโดดได้ลายเลย บ่เป็นบ่ปั้น
บ่อยากปั่นบ่
อยากดูสิโดด ไอ้บ้าน
ลอยมา มา ปาดขออย่าเราพลาดเด้ <laughs> หมดจ่อย เสียธรรม เป็นอะไร
ไม่ มันแห้งเลย
จ่อยเป็นอะไร มันเมื่อยบ่ลอยแล้วมันเมื่อยบ่ลูก
เลยเนี่ย
เจ้าเป็นอะไร เอาลงหรือลอยค่ะ เอาโดด ไผสิจ้ำให้ข่อยข่อยอยากลิ้น
ไอ้เมย
ถ้าเอ้ยเมื่อยมาเนาะ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยสาม
เอาผันหลอกลวงท่านผู้ชม
สองสาม
ถึงผ่างามงามเลยเด หนึ่งสอง
เฮือนเราอยู่ในเฮือน
อยู่ได้เห็น
เราอยู่ในเฮือน เฮือนกระโดดแล้วเข้าไปเรื่อย
น้ำเย็นยุลอย
ๆเย็นทั้งหลุม
เย็นกว่าเมื่อวานบ่
น้ำแห้งก็เย็นไอ้วันเย็น
เออในหาดน้ำ
น้ำโคตรเย็น
ในหาดน้ำเย็น
มันน้ำตกเนี่ยเย็น
อืม มันขึ้นมาแต่ลุ่มเด้ลูก สามตะเปียก <laughs> โอ้บรรยากาศงามแห่งคนทางหลังสระนะเนาะ เมฆอย่าคืออย่าคือโงนฝนนี่ ไปไส อ๋อสมัยเมื่ออีแม่เฒ่า
ฮะ
สมัยเมื่ออีแม่เฒ่า คุณยายใส่มือแรงนอนนะ
เฮ้ยโดนทำการมาดิ บบ่หลอกลวงหรอก
บ่หลอกลวงดอกว่าสัตว์บัดที่นี่ก็คือสิฮอดคิวสวรรค์โดดแหละทุกคนเนาะบ่อนในนี่นะตั้งแต่เฮ็ดสระมาคือตั้งแต่หลินตั้งแต่ปีแล้วสวรรค์บ่เคยโดดเนาะบ่กล้าโดดแต่ว่ามื้อวานนี่ลองเฮ็ดหยังก็ ก้าวข้ามความรู้สึกเจ้าของที่ขึ้นมานี่เนี่ย มันเสียวแล้วมันก็ย้านเนาะก็เลยบ่กล้าโดดแต่ว่ามื้อวานนี่สวรรค์ลองโดดเบิ่งแล้ว มันก็พอโดดได้อยู่หัวใจก็บ่ได้วายดอกเนาะมันเห็นเอื้อยอยู่เลย <laughs> มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาโดดให้ทุกคนเบิ่งนะ ทำมาโดดเป็นหมู่หน่อยสิ มันไปแล้ว
เราสิมาโดดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
มันคือเสียวเสียวแท้ โอเคสาลอยมา อุ้ยเจ้ามาอยู่ทางนั้นเจ้าอยู่ทางหลังข่อยพี่มันเจ้าสิถึงสายไฟ
เฮ้ยอันนั้นน่ะ ออกเด้อ
ยากเด้เมื่อกี้ สั่นเดี๋ยวลอยไป
หนึ
หนึ่งสอง
่ง อันนี้
สาม คอยอยากห้องเดี๋ยวคอยห้องบ่ได้เดี๋ยวคอยสิลงแล้วมันตกใจแฮง น้ำแบบเย็นแฮงทุกคน สดชื่นมากเลยค่ะ เจ้าสิลงบะ ไปเราเนี่ยไปสุด ระวังเตะปาก
เธอดีนะ ถ้าอยาก
อย่าเกินสร้างลงทะเลนี่ครับ
นี่ก็กอดท้ายแล้วนี่ลง
มันบ่เจ็บบ่
มันจะเป็น เราจะขึ้นไปโดดใหม่นะคะทุกคน
แค่เพิ่มน้อยหนึ่ง ทำไมคุณพูดไทยได้ล่ะคะน้อง
ฉันพูดเป็นอยู่แล้ว
อ๋อคุณเคยไปอยู่ที่ไทยเหรอคะ
ไม่ พร้อมนะคะทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
ปิดปิดจ้า
โหยนะ เกิน
เฮ้ยทุกคนเย็นมาก ถ้าอยากมาเล่นก็มาเล่นเลยค่ะ
ค่าบริการห้าสิบพันต่อมื้อ
ใช่ค่ะ พาจันการ พาจันการ ปั่นเฮือนบ่เอาปั่นเฮือบ่ปั่นเฮือ
มันเย็นแล้วมันก็ได้ปลดปล่อย
ปั่นเฮือบ่
เนี่ยปีกด้วยก็ยังซับหัว
ปั่นคนเดียวพาจันการ พาเนี่ย
มาเร็วๆ ยังมาแรงกับจังสี่ละจ้าเนาะมันแบบเวียกมันก็เริ่มเบิดแล้วมันใกล้สิฮอดเวลานอนแล้วเราก็เลยพา
ไม่ต้องมาหรอก
เอาเวลาที่เหลือมาเล่นน้ำกันเถอะค่ะ ไปจัดการ
อย่าพึ่ง
ทำไมคุณลีลาจังเลย บ่มีผู้ใดเคยเอาหัวลงบ่นี่ทำ
เดี๋ยวเจี๊ยบผู้เดียว
มีแต่ เอาเฮ็ดดู ทีลังกา
บอก มันสิวบเข้ามา
คอยก็อยากห้องเนี่ยคอยห้องบ่ออกไปได้ไหม ลงก่อนได้ไหม หนึ่งสอง
มานับนับลงพร้อมกัน
หนึ่งสอง
อัพลง ลงอัพลงนับ
น้ำเข้าปากคอย
นับลงมาดังอีกแล้ว
พอเท้าห้องแล้วมันเข่า
ห้องอัพกันนี้ตรงนั้นเลย อ้าคือเดียวแล้ว เอาจัง อัพสอง อ้า
เจ้าลอยไปเด้อไอ้ที ไอ้ทีลอยดิเจ้าโดดเด้อ
เริ่มข้างหลังเลิกเลย ทุกคนวันนี้เราก็จะมาโดดนะคะ หนึ่งสอง ไม่ตรงหน้าหรอก
อยากลอยเป็นแบบว่าต้องใช้ชื่อผิด แต่ว่าน้องนะมันเลิกเกินพี่น้องบ่อยากกล้าปลดปานใดเนาะคันมีผู้ใหญ่ดินน้ำก็นี่ก็สิกล้าอยู่
แหกเครื่องมือแอปเปิ้ลก็ได้
อย่าไปจับที่ละเฮ้ย ไปโดดอีกค่ะน้อง
หนึ่งสอง อ้ำบ่ฟู
ดูไทยฉันหน่อย
เออถ่ายสั้นหน่อยว่าซั่นโอ
นะคะทุกคนเราจะมาโดดน้ำบ๊ายบายค่ะ
้ อหย่างนะ ทุกคนเราจะมาโดดน้
อิ่ม มาโอ๊ะ
ห้าสี่ สาม สอง
เป็นยังน่ะ เห็ดลำ
น้ำเขาดังอยู่
อ่ะ คนต่อไปค่ะ
น้ำเขาดังอยู่อุ้ย
ระวังเด้อลูก
น้ำเขาดังอยู่
แต่ว่ามันบ่มีเศษเหล็กอีหยังดอกเนาะทั้งลุมบอกแกพูดละหนึ่งสองแอป
น้ำเขาดัง
หนึ่งสองปิ้ว
บ๊ายบาย
เอา
นั่งเขาดัง
<laughs> อีโหลย
บ้าเขา ให้ปิดดังเนี่ยนะเฮ้ย
เหรอ
คุณโอเคไหมคะน้องน้องน้องโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> อีโลไอ้เจ้าหลอกลวงข่อย <laughs>
นั่งปัญหาต้องต้องเลย มา
อืม
หนึ่งสองสามอุ้ยเอาลงกันลงกันไปก่อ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 นเลย
โอ้โดดแบบโกโก้ เอ้า
อ่าดู
กำลังเริ่มค่ำแล้วเนาะแต่ว่าฟ้ายังแจ้งๆอยู่
ดู อ่าดูนั่งเขา
มื้อวานนี่ซ้ำนี่เราบ่ทันได้หลินซ้ำเนาะ
นั่งเขาก็เพาะเลย
<laughs>
น้ำเขา
อันนั้นนั่งพานั่งท่าจะมานะ
เจ้าขึ้นมาในนี่นี่ร้อย จะจับแบบร่างเอ้ยขึ้นไปแล้วก็
เขาถ่ายเลยได้
กดไหม
ป้าปัง
ตาม
โก้
คือแบบเพิ่มแห้ง
แม่ปิดด้วยค่ะ
เพิ่มแห้งเดี๋ยววัน
โอ้หัวใจล่าลอยอยู่เด้อ
หลาลอน
ไปลอย
หนึ่งสองสาม ปาด
คือจะโดดโดดเพื่อที่ขึ้นมาพี่ได้ ออกมา เอา ว่าจะโมเจ็บโมเสียงดังแซ่บเลย
จะต้องผิดที่แล้วกัน
มาบัดนี้
ตีลังกา
พาลูกน้อยเราลงมาใต้น้ำนำ
น้ำนาคุยค่ะทุกคน
ว้าโทรนำเต็มโทรศัพท์ข่อยทำพายุจากช้างน้อย
ฟังหน่อย
ออกมาทำ
บอกไก่กูเห่าในนอนนี่นะ
เดี๋ยวเปิดแฟลช
มิสแกรนห้วยม่วงมิสแกรนห้วยม่วงบ๊ายบายค่ะ
เจ้าได้ใส่ยังฮะเจ้าได้มิดอะไรหือมิสซิลีบ้านนำเขาตายให้คุณผู้ชมนะคะ
เลี้ยวพลาด
พลาดบ่อันนี้มิดแกงหอยม่วงอันนั้นมิสแกนนะหัวคำนะคะ
อาจจะว่าว่า
ม่วนอยู่ลอยลิ้นน้ำ
หมวนมากสนุกที่สุด
ม่วนแหงติดใจแหงบ่
แมน
บรรยากาศยามแลงดีดีทุกคนผู้
ก่อนเราก็จะไปมิสแกรนด์ใหม่นะคะเราจะไปต่างประเทศแล้วค่ะ
เอาผู้น้ำพุ
บ๊ายบายนะคะ เราก็อย่าเล่นนานแล้วค่ะ
จ้า เทเห็นหมดเลยแหละโอเคจ้าพี่น้องเนาะก็คือสิพากันลิ้นน้ำอยู่นี่แหละอีกบ่โดนก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะค่ำแล้วเย็นๆเนาะนี่คือเวลาว่างของพวกเราพาเด็กๆมาลิ้นน้ำเนาะ
อุ้ย มาก่อน
อยากฝึกลอยน้ำนำมาฮอดนี่ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก
เมื่ออื่นมาเห็นกันใหม่นะทุกคน
เบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เพื่อให้คลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายดี
ฮะเมื่ออื่นมาเห็นกันใหม่ สบายดี
เห็นลูกหลานเขาน้อยไหมใส่อันนี้มิดกันห้อยม่วงอันนั้นเด้
สบายดี
มิสซิลี
มิสซิลีมิดมิดแบบใดนะมิดจีวี
มิดมิดมิดกินบ๊ายบาย